กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจอยค่ะ คุณยายจอยเพิ่นฝันถึงผู้ชายค่ะเพิ่นอุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะ อุ้มเด็กน้อย อยู่เฮือนคุณยายจอยค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายจอยเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของยายจอยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจอยเนาะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายว่าเพิ่นนี่บอก
บอก
พี่น้องเนาะ
ค่ะ
แม่น
ถูก
คือ
โอ้เสียดายเนาะ
เพิ่นถามย่างไปเพิ่นก็ถามมันก็เลยบอกเพิ่นว่ามักเลขศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
มักศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าไปเอา00แล้วเอื้อยมันบาทแล้วแต่มึงก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ข้อยบ่มีเงินมันบาทจักมีจักบาทบ่ฮู้เพิ่นไปซื้อมันก็
ค่ะ
ค่ะ
10 บาทมันบ่มีเงิน
ค่ะ
อืม
ค่ะผู้เพิ่นถือเพิ่นก็อยู่นำกันเนาะเพราะ
เงิน20 บาท นั่ง
ค่ะ
ว่าก็
อยู่นำกันนี่ล่ะ
บ่ได้ให้สนับสนุนเล่นหวย สนับสนุนให้เล่นรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้นี่ฝันจังได
งวดนี้ฝันแล้วยังว่าฝันเมื่อคืนนี่ว่าแต่มานอนเฮือนนี่ล่ะว่ากำลังได้มานอนเฮือนแต่พุ่นล่ะแต่มาหากันบ่พ้อพุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใดมีแต่
ก็ ค่ะ
ไปกับไป
ก็พยายามมาหาอยู่ แต่ว่าก็บ่พ้อเนาะ
แม่นจ้ะแม่นบ่พ้อเขาก็เว้าให้ฟังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งซี้ฝันเห็นนั่นผู้ชายนั่นอุ้มลูกอุ้มลูกกับผู้ใหญ่เติบแล้วครับพูนๆเด็กน้อยผู้ชายว่าซั่นพอเขายืนอุ้มอยู่ล่ะเอ้าเจ้ามาอุ้มลูกหยังอยู่นี่
ค่ะ
เอ้าลูกข้อยว่าผู้บักใหญ่หนึ่งแล้วหงอุ้มว่าซั่นบาดนี้ผู้ข้าก็เลยเซาเว้านำก็ย่างไป ไปแล้วว่าไปเห็นสินเก่านะไปเห็นสินเก่าสินผืนเก่าเจ้าของ เอ้าสินไผมันเอ้าสินกูตัวนี่มันเป็นผืนเก่า
ค่ะ
อืมบักหลายหนึ่งว่าซั่นมีแต่สินผืนเก่าๆแม่ก็เลยคิดว่าห่วยบ่แม่นเลขตัวเก่าสิมาบ่ก็เลยว่านะ
อืมคิดว่าเลขตัวเก่าจะมา
แม่นก็เลยว่าห่วยหยังคือมากองไว้นี่สินกูนี่ว่าแม่ก็ว่าอีหลีน่ะ
จ้ะ
ก็จังอยู่เรือนเจ้าของ
อืม
โอ้ยอย่าลืมติดเลขบ้านเลขที่บ้านนี้นำเนาะ
ตัวใดคุณแม่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้านนั่นอัน62เอา562ใส่ไปโลดเรือนก็หาคือจังมันอยู่เรือน
ค่ะ
ค่ะ
เอา562ใส่ไปนำแน่ล่ะกันไว้นำแน่บัดเที่ยมันหลุด
562 กันเนาะ
แม่น
คือจังเกี่ยวของกับบ้านเจ้าของ
แม่มันเกี่ยวของอยู่ในบ้านอยู่น่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวนั้นเขียนบ้านเลขที่ไว้อยู่ลูกเออแต่ว่ามันฝันเกี่ยวเรือนเจ้าของอะนะเนี่ยอยู่เรือนเจ้าของอันนี้แม่
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าห่วย ว่าเพิ่นบ่ได้โดนได้นานได้นานคราวเดียวนี่
ค่ะ
แม่ก็สะดุ้งขึ้นมาเอ้าเลขกูคือเป็นจังซี่คือเพิ่นมาให้เลขกูบ่ก็เลยว่าเลขตัวเก่าสิมาบ่ก็คือนั่งคิดนั่งอ่านนะ
เลขตัวเก่านี่ตัวใดคุณแม่
ห้อยแม่ย่านศูนย์มาก็ปานนั้นแหล้วบ่ศูนย์ก็หนึ่งนี่แหล้ว
ค่ะ
แม่คิดว่า
ค่ะ
ก็จักเพิ่นสิว่าจั่งใดให้เพิ่นไปตีเอาเนาะความฝันก็ได้เฮาก็ตีออกมาอยู่อย่างบ่ถูกใจเพิ่น
ค่ะ
แนวความฝันมันก็บ่แน่บ่นอน แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยในความฝัน
แม่น ผู้ชายอุ้มแม่ก็เลยไปตีเป็นหาผู้ชาย
ผู้ชายอุ้มมา ตีผู้ชายเป็น 5
แม่นเด็กน้อยก็เด็กน้อยผู้ชายอีกด้วยเดะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยผู้ชาย
คันตีเป็นเลขนี่คุณแม่ตีเป็นตัวใดเกาะคุณแม่
ห่วยแม่สิตีว่า15แล้ว 15 51แม่นมันสิมาอีกอยู่บ่
ตีว่า 15 ตีว่า 15
แม่น
ตัวเดียวเลยบ่คุณแม่
โตบัดนี้ก็ แม่ก็อยากเอาอันนี้ไว้นำแหน่เพราะว่าแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะเอา19ไว้นำแหน่คันอันนี้ก็ให้เพิ่นกลับหัวนำแหน่กันไว้นำแหน่จักหน่อยแม่น
อืม อย่าลืมหันลงเป็น 19 หรือว่าเป็น 16 จั่งซี้บ่คุณแม่
แม่นแม่นมันก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะคันฝันแนวนี้เดะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันคือแต่เก่าเนาะ
คัน 3 ตัวเด้คุณ
ค่ะ
ถามตัวแม่ให้150
แม่ อืม
นี่คือตีออกจากฝันคือกัน
ตีออกจากฝัน
แม่น
150 15 แล้วก็
แม่น
19
แม่น
แต่ว่าก็อย่าลืมอวยหัวเลข 9 ลง
แม่นให้เพิ่นอวยลงแหน่
เป็น 16 เนาะ ค่ะ
อันจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณา
ค่ะ
กับบ้านเลขที่บ้านนั่นเพราะว่ามันเกี่ยวกับบ้านน่ะเพราะว่ามันอยู่บ้านน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเรือนมาตีเป็นห้า
ค่ะ
บ้านเลขที่62
เอาใส่กันเลย
แม่นเอาใส่กันไปนำแหน่
ค่ะกันไว้
เดี๋ยว แม่นกันไว้นำแหน่จักอันนี้นะ
เป็น 5
คิดมากนี่ก็คือสิคิดมักหา
มักหา
ค่ะ
ค่ะ
มักหาอยากฟันหาอีกต่างหาก
ค่ะ
อืม มัก 5 ฟัน 5
แม่นมักหาฟัน
แสดงว่าจับ 5 ใส่กับบ้านเลขที่เลย
แม่นเลยจับใส่เลย
562 จั่งซี้บ่คุณแม่อืม
แม่นแม่น
ค่ะ
ค่ะ
มักหา จักสิมาบนมาล่างก็บ่รู้เนาะ
562 เนาะ ก็ให้ FC เพิ่นเลือกเอามักตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะคุณแม่เนาะหมุนเอาตัดเอาในนี้ล่ะ
จ้าๆให้เพิ่นเอา จ้าแม่นแม่น
เพราะว่าก็ถือว่าคุณแม่จ่อยนี่เพิ่นฝันแม่นอยู่เดะ เพราะว่าเพิ่นก็โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้โชค เพื่อนบ้านเพิ่นถูกอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นถูกอยู่ถูกอยู่
ค่ะ หมานกันอยู่ แต่ว่าผีแม่นี่มาหาบ่คุณแม่
บ่ทันได้มาอยู่ลูกนะเอาเว้าแล้วก็ขนลุก
ยังมิดอยู่
บ่มันบ่ค่อยได้นอนเรือนกำลังได้มานั่นก็มื้อ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คืนก็บอกเลาอยู่เดะ แต่บ่มา
อืม ค่ะ
จังว่ามายามใดก็
โอ๊ยคันแม่มานี่บ่พลาดเดะแม่น
บ่พ้อกันเนาะ ค่ะ
บ่ได้นอนเรือนนี่ไปไสคุณแม่
โอ้ยไปเบิ่งคนป่วยไปนอนนำเขาอยู่พู้นเลย
โอ้ โอ้ ไปเฝ้าคนป่วยเนาะ
แม่น
ค่ะๆอืม
ไปปัวเพิ่นนำเพิ่นเซาแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เซาแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคุณยายนี่ก็เก่งเนาะ
ค่ะ
เป็นเพิ่ง หมอ
ค่ะ
หมอเอ็นเลยเนาะ
เทิงเอ็นแหน่ก็เป่านำ
โอ้ หมอเอ็น หมอเป่าเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
คุณแม่เพิ่นก็เป็นคนถือศีลแหน่เนาะ
เป่านำ
ค่ะ
ธรรมะธัมโมถือศีลอยู่ในศีลในธรรมเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่จอยก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะตัวเลขของคุณยายจอยค่ะ1519เนาะค่ะ เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นผู้ชายอุ้มเด็กหน่อยเนาะค่ะเพิ่นตีเป็นผู้ชายห้า เด็กหน่อยหนึ่งค่ะ19เพิ่นว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันก็อย่าลืมหันหัวลงเนาะค่ะ150ค่ะคุณยายจอยเพิ่นฝันเห็นสินพื้นเก่าค่ะเพิ่นเอาศูนย์เขาเนาะค่ะ150 562บ้านเลขที่เพิ่นค่ะเพิ่นกันไว้เพิ่นฝันว่าคือจังอยู่บ้านเจ้าของค่ะเพิ่นเอาหาเขาเนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น62ค่ะเป็น562ค่ะ วันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของแม่จอยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ